I'm a good student.
I'm a good student.
ไม่ทราบว่าคุณทีเจเนี่ยชอบฟังเพลงไหมครับ
โอ้ยชอบมากเลยครับผมนี่ฟังทุกแนวฮะ
อ๋อ เราชอบศิลปินคนไหนครับ
โอ้โหถ้าขวัญใจผมเลยเนี่ยก็ต้อง Taylor Swift แน่นอนครับผม
อ๋อ ชอบเขาทำไมครับ
ก็เขาสวยนะฮะใครๆก็ต้องชอบ
อ๋อคือไม่ได้ อ๋อ ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเสียงของเขาใช่ไหมฮะหน้าตาอย่างเดียว
ไม่ได้เกี่ยวอะไรเลยฮะ
โอเค ดีเลยนะครับ เคยฟังเพลงนี้ไหมฮะ ก็คือ I don't wanna live forever ฮะ เคยฟังไหม เขาจะมีท่อนหนึ่งนะครับที่ร้องอย่างนี้นะครับ I don't wanna live forever 'cause I know I'll be living ทำไมทำหน้างงอย่างนี้ครับ เคยฟังไหมครับ
ไม่รู้กูจำไม่ได้เลย
โอ้โหผมก็ไม่ใช่ศิลปินนะฮะร้อง
เอาละฮะ
ผมไม่ได้มีเสียงขับร้องนะครับ เขาเรียกว่าเสียงขับไล่ฮะ ขับไล่ประชาชนออกไปนะฮะ
เอาอย่างนี้ดีกว่าถ้าคุณผู้ชมอยากรู้ว่ามันคือท่อนไหนเราไปฟัง Taylor Swift ร้องกันดีกว่าครับ โอ้โหแค่นี้เองจำได้แล้วว่ามันคือท่อนไหนว่าแต่ว่ามันมีปัญหาอะไรเกี่ยวกับท่อนนี้ครับอาจารย์
นี่ครับจะถามว่าคุณรู้ไหมครับ I don't wanna live forever. I don't wanna live forever 'cause I know I'll be living in vain นั้นแปลว่าอะไรครับ
โอ้โถ ก็เรื่องแค่นี้ I don't wanna live forever cause I know I'll be living in vain ก็แปลง่ายๆตรงๆตัวเลยครับว่าฉันเนี่ยไม่ได้อยากจะมีชีวิตอยู่ไปตลอดกาลหรอกนะเพราะว่าฉันรู้ว่าฉันจะต้องใช้ชีวิตอยู่ภายใต้บ่วงเวรบ่วงกรรมนั่นเองครับผม
โอ้โห มันเกี่ยวอะไรกับเวนอ๋อ ก็คือเอาคำว่า
เวร in vain ไงฮะก็ต้องเป็นบ่วงเวรบ่วงกรรม
อ๋อ อันนี้ต่างกันนะครับ ก็คือถ้าเป็นเวนอันนี้จะเป็นชื่อผู้ชายนะครับ เคยได้ยินไหมคบกับเวนนะครับ ก็คือ
อ่า
I am in a relationship with Wayne.
ก็คือคบกับเวรกรรมนั่นเองนะฮะ
Wayne Wayne ครับ ใช่ แต่อันนี้คือตัว V ครับ vain vain in vain
อ๋อ ไม่เหมือน กัน
in vain ไม่เหมือนกันนะฮะ
อ๋อ
ตัว V vain ฮะ W ก็ vain นะครับ vain ในที่นี้นะครับแปลว่าไร้ประโยชน์นะครับ ดังนั้น I know I'll be living in vain นั้นก็จะแปลว่า ฉันรู้ว่าชีวิตของฉันนะครับ จะไร้ประโยชน์นะครับ จะมีชีวิตแบบไร้ประโยชน์นั่นเองนะครับ แต่ถ้าหากว่าเราตัดคำว่า in ออกไปเหลือแค่
ครับ
vain นะครับ ก็จะแปลว่าหลงตัวเองนะครับ เช่น I don't wanna be vain หรือ don't be so vain นะฮะ
I'm so handsome.
นี่แหละนะฮะ don't be so vain อย่าหลงตัวเองขนาดนั้นนะฮะ don't be so vain man อย่างนี้นะครับ หรือ he's so vain เขาหลงตัวเองมากนะครับ he's so into himself นะครับ
อ๋อโอเคครับ
ส่วนคำว่าเวรกรรมนั้นนะฮะ ใช้คำว่า karma หรือ retribution นะครับ karma or retribution.
อ๋อ
Alright, so watch out for karma ระวังเวรกรรมนะครับ
เวรกรรมต้องหันหน้ามาทางนี้ด้วยนะ